คนถามใช่ปะลูกอยู่ในเหตุการณ์แล้วเป็นยังไง จากการที่ เห็นแล้วรู้สึกแบบว่า ข่าวกับความจริงมันต่างกันไหม
ต่างจ้ะค่ะเพราะว่ามันคนละมุมมองเพราะว่าคนจะตีแผ่เฉพาะมุมด้านลบแต่มุมอีกด้านหนึ่งคนไม่ตีแผ่คนจะมองแค่ช็อตนั้นช็อตเดียวแล้วก็จะพูด ไปต่างๆนานาเพราะว่าคนแต่ละคนมุมมองไม่เหมือนกันแล้วก็พูดไม่เหมือนกันแต่ลูกอยู่ในเหตุการณ์ลูกเข้าใจหมดทุกอย่างลูกก็ รับรู้ได้เลยว่าท่านทำอะไร
ให้รู้ว่าลีลาใช่ไหมลีลาแต่ไม่ใช่ความโหดร้ายหรือว่าทารุณใช่ไหมไม่ได้การทำร้ายร่างกายแต่เป็นการที่เรียกว่าปัด ปัดแล้วก็ถีบมาที่อยู่ในตัวที่เป็นพลังที่มันแทรกซ้อนมาอยู่อะแต่เรามองไม่เห็นไงลูกเข้าใจปะ ลูกคิดแบบนั้นปะ ใช่ไหม ก็คือเป็นแบบนั้นจริงๆก็คือ ปัดแล้วก็ถีบมารที่อยู่ใน บางตาตรงนั้นและถึงจะยอมรับได้ว่าที่ท่านต้องเค้นว่าเพราะอะไรเพราะอะไรทำเพราะอะไรต้องให้ยอมรับความจริงไงลูกให้ยอมรับความจริงเท่านั้นเองแค่นั้นเองถ้ายอมรับความจริงได้ก็จบแล้วก็ไม่มีอะไรใช่ป่ะ สุดท้ายก็ happy ไม่ใช่หรอใช่ไหมสุดท้ายฉากสุดท้ายแต่ไม่มีใครเอาไปลง
ไม่มีคนดูดูแค่ฉากเดียว
<laughs> ไม่ได้ดูตอนจบใช่ไหม
ลูกถึงไม่พูดอะไรลูกถึงก็แค่ตอบไปแค่นั้นลูกก็ไม่คุย
เพราะฉะนั้นแล้วให้รู้ว่าแล้วเวลาที่มีคนเคยมาบอกมาว่า พานครูต้องเอาไปทำลายหรือว่าอะไรเคยไหม
ไม่เคยมีพระมารดาเพราะว่าลูก ไม่มีใครมายุ่งแล้วลูกก็ไม่ยุ่งกับใคร
แล้วเคยเห็นในแบบว่าเหมือนกับดู Facebook ดู YouTube หรือว่าอะไรมีคลิปที่เขา มาโพสต์บอกไหม
อ๋ออันนั้นน่าจะมีเพราะว่าเคยเห็นข่าวอยู่ว่าแบบเอาพานครูไปลอยน้ำหรือว่าอะไรแต่ลูกยังจำคำพระมารดาสอนได้ว่าถ้าตราบใดครูบาอาจารย์ยังทำความดีก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำแบบนั้น
เจอคลิปนั้นปะคลิปชุดสีชมพูอ่ะที่ท่านบอกว่าถ้ากู ยังทำความดีอยู่ มึงจะทำอย่างนี้กูไม่ได้ จริงไหม เพราะอะไร
บารมีความดีท่านก็จะ ที่
เพราะว่าทำความดีอยู่ไงเหมือนลบหลู่ไง
ทำความดี ค่ะ
เข้าใจยัง
ทำดีลบหลู่ความดี
ใช่
เขามาลบหลู่ความดีของพระมารดา
ใช่ ถูกปะ ที่ท่านต้องประกาศไงถึงได้เป็นข่าวอ่ะ นี่เป็นเรียกว่าลีลาและเป็นกลวิธีที่ต้องเป็นข่าวถ้าข่าวไม่แรงถ้าทำอะไรไม่แรงมันไม่เป็นข่าวถ้าทำดีมันไม่เป็นข่าวท่านจะเป็นกุศโลบายที่ให้เป็นข่าวรู้ยัง
ก็เป็นการคัดกรอง คนด้วยค่ะ
ใช่ไหมเป็นการคัดกรองด้วยเนี่ยแม่ถึงแบบว่า คำนี้มันเป็นในคลิปเลย ถ้าคนรู้ว่าถ้าคนที่รักศรัทธาเรื่องเทพเทวาครูบาอาจารย์จริงๆต้องรู้ว่าถ้ากูทำความดีอยู่มึงจะทำงี้กูไม่ได้คือเตือนแล้วไง เตือนนะไม่ใช่เตือนเฉพาะคนนี้นะเตือนทุกคนนะจริงปะ ใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นแล้วการที่มาทำพิธีบูชาพานครูเนี่ยแม่ไม่ได้บีบคอบังคับให้ใครมาทำนะ ไม่ได้แบบว่านี่นะแต่ว่าทุกคนต้องมีศรัทธาจริงๆ เหมือนกันหลายๆคนมาขอเป็นลูกศิษย์แม่มาขอมาปุ๊บจะขอถวายพานครูเลยจะมาขอทำพิธีแม่บอกไม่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 ทำเด็ดขาดและไม่ทำให้ใครง่ายๆทำแค่เดือนละครั้งถ้าอยากจะทำต้องมีศรัทธาแล้วต้องปฏิบัติให้ได้ เข้าใจปะ เหมือนที่ลูกพูดอะไม่ได้เป็นลูกศิษย์ง่ายๆนะจริงไหม แล้ววันหนึ่งถึงเวลาถึงวาระที่บารมีท่านขึ้น บารมีท่านแล้วก็กายสังขารแม่บารมีมากมากขึ้นกว่าเดิมและการที่เลื่อนขั้นจิตเหมือนกับการทดสอบเหมือนบารมีท่านก็ทดสอบแม่เหมือนกันว่าโดนโจมตีขนาดนี้แม่จะทนได้ไหมแม่จะไปต่อได้ไหม มารไม่มีอุปสรรคไม่มีบารมีไม่เกิดมีอุปสรรคเข้ามาทดสอบก็ทำอะไรแม่ไม่ได้แม่ก็อยู่เฉยๆของแม่แม่ก็วางเฉยได้แล้วก็ไม่รู้สึกอะไรแล้วก็ให้อภัยไม่ไปเรียกว่าเอาความด้วยใช่ไหมไม่ไปแจ้งความว่าเอาภาพเราไปทำให้เราเสียหายโดนคนด่าว่าร้ายเต็มหมดเลยใช่ไหม เราวางได้แล้วก็ให้อภัยได้ตรงนี้เราต้องพิจารณาเยอะๆนะของลูกล่ะ
ค่ะ
จากการที่ได้เห็น
ตั้งมั่นแล้วเราก็เรารู้ว่าเราเคารพ ท่านคือสิ่งที่ท่านสอนสิ่งที่ท่านทำคือทำสิ่งที่ดีให้เราไปทำปฏิบัติตัวที่ดีแต่ว่า เหมือนมันย้อนแย้งกันนะคะลูกก็ไม่ได้แบบ
อืม เหมือนมันย้อนแย้งไงแต่ว่าย้อนแย้งยังไง
ย้อนแย้งแบบว่า สิ่งที่เรารับกับสิ่งภาพที่เห็น
เออ
แล้ว คือในพวกโลกโซเชียลค่ะ
อืม
มันมีภาพแบบเนี้ยตลอดอยู่แล้วแบบเหมือนเป็นภาพแค่ ด้านหน้าแล้วอีกอย่างหนึ่งอะ เวลาคนทำดี
อืม
แต่ไม่เคยมีอะไรที่แบบ คนส่วนมากคนส่วนใหญ่เขาจะ ชอบในส่วนที่สนใจในส่วนที่แบบอะไรที่แบบเป็น
ลบๆที่ว่าร้ายใช่มันถึงจะเด่นดัง
ลบๆค่ะมองไปในด้านลบใช่ค่ะ
ใช่ไหม ถึงจะเด่นดัง แล้วจากการที่ลูกได้เห็นข่าวแล้วมีคนมาถามไหมว่า ลูกอะ ลูกก็เคยโพสต์การมาทำพิธีที่แม่แล้วก็
ค่ะ
มีเพื่อนหรือว่าใครเห็นไหมว่าลูกบูชาพานครูแบบเนี้ย
ใครถามหนูนะคะแต่ถ้าเกิดมีคนมาถามแล้วบอกว่าให้เอาไปทำอะไรอย่างนั้นน่ะนี่หนูรักเท่าชีวิตเลยนะคะ
อืม
หนูอย่ามาไอ้นี่นะคะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะด้วยความที่เขาไม่เข้าใจ
เออ
คือ อย่างที่หนูชอบคำหนึ่งที่อาจารย์พ่อสอนวันนี้มากนะคะที่บอกว่า
เออ
ต่อขนาดบอกว่าทำดีเราได้ดีคนยังไม่เชื่อเลยแล้วจะให้ทำยังไง ใช่ไหมคะ
เออ
จะให้บอกให้ไปทำนั่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเรื่องแบบนี้เราก็เป็นความ
อืม ความเชื่อศรัทธาของเรา
ศรัทธาใช่ของเราค่ะความเข้าใจของเรา
ใช่ไหม สาธุอาตบมือให้เปิ้ลกับสารมีด้วยสองคนเลยล่ะ ดูข่าว เคยเห็นข่าวแม่มาเยอะเลยแม่เป็นข่าวทุกปีเลยใช่ไหมเพิ่งจะซาปีนี้นี่เองนะปีนี้ก็มีออกข่าวอยู่แต่เป็นข่าวแค่ชแวบชแวบออกบางช่องเท่านั้นเอง
ใครทักหนูหรอกแม่ว่าหนูมาพานครูเพราะว่า หนูเตระกูลหนูมันมีตั้งแต่รุ่นยายรุ่นทวดแล้วอะจ้ะ
เออ
แต่ตอนนี้ว่าคนนอกก็จะมีลูกพี่ที่เขาแซวบอกตอนนี้เป็นลูกพระแม่ umataveechonburi แล้วนี่อะไรเงี้ยแล้วลูกพี่ก็บอกทางไหนที่มันทำให้เรายึดเหนี่ยวในทางที่ดีอะทำไปเถอะไม่ต้องไปสนใจใครลูกพี่บอกอย่างนี้จ้ะ
เออแต่ถ้าเกิดเจอใครที่เขามาขัดเรื่องว่าบอกเราอะ
ตังหนูหนูก็บอกตังกูไม่เกี่ยว หนูก็จะบอกมันอย่างนี้แหละกูเราเป็นคนเสียตังค์เราเป็นคนทำ
เออแล้วแม่เรียกร้องปะเนี่ย
ไม่ก็ค่าพานครูไงแม่ใช่เพราะว่าหนูไปที่อื่น5,000
เออเข้าใจแล้วนะ
3,000แล้วก็ไม่ได้มาไม่มีคำพูดสอนแบบนี้หรอกแม่
เออ
ยกแล้วก็คือยกเลยแล้วกลับบ้านแล้วก็ปีหนึ่งเจอกันทีงานครูอย่างเงี้ย
อืม
ไม่มีคำสอนไม่มี
อันนี้ประสบการณ์จริงก็คือว่าเคยรับจากแม่แล้วแล้วก็เอาพานไปจำเริญ จากคำพูดของคน แล้วเป็นไง แล้วก็ไปรับที่อื่นที่ว่าเสีย5,000
อย่าง5,000ที่รับก่อนที่จะมาหาแม่จ้ะ
เหรอ อ๋อ
ใช่
อ่ะแล้วยังไงต่อ
แล้วก็ พอห่างจากแม่ไปก็ปล่อยชีวิตว่างแต่ก็ไหว้สวดมนต์ปกติแต่เราไม่มีพานแค่นั้นเอง
จากการที่ได้เจอประสบการณ์ตัวเองอ่ะมีแง่คิดอะไรบอกกัลยาณมิตรไหมอ่ะ ที่เราเคยหักเหไปหักมุมไปครั้งนึง
ก็เราไม่หนักแน่นเราเพิ่งจะเข้ามาสัมผัสแล้วก็ หลายคนพูดแบบนั้นหลายคนพูดแบบนี้ <laughs> ใช่ฟังคนเยอะ
ฟังคนอื่น นี่ไงการที่จริงๆแล้วอ่ะแม่จะบอกว่า พอการมาเป็นลูกศิษย์แม่น่ะจริงๆแม่จะบอกว่าทุกคนน่ะการมาช่วยงานน่ะบางทีพอช่วยกันสนิทสนมกันให้รู้จักกัน แต่จับกลุ่มแล้วก็กลายเป็นมานินทาครูบาอาจารย์
แล้วก็ ใช่
แล้วก็มาจับกลุ่มว่าครูบาอาจารย์แล้วก็พากันไปอ่ะแต่จริงๆแล้วแม่บอกว่าหลังๆไม่มีเลยนะที่ว่าจับกลุ่มแล้วว่ามาว่าแม่น่ะมีแต่จับกลุ่มช่วยกันทำงานใช่ปะจริงไหมลูกแต่เมื่อก่อนนะจับกลุ่มแล้วก็แบบพอใครโดนดุหน่อยก็น้อยใจแล้วก็ไปจับกลุ่มกันพูดว่าโดนดุอีกแล้วโดนดุอีกแล้ว
ใช่เหรอ
แล้วก็เลยต้องพากันไปแล้วคนนี้ไปก็ไปด้วยกัน จริงไหม
ใช่จ้ะแม่
จริงๆแล้วว่า ตามความจริงอ่ะเขาห้ามคุยกันเลยนะ แต่แม่ไม่เคยห้ามนะแต่อยากให้ทุกคนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันแต่แม่ชื่นชมนะ เปิ้ลซาลามี่เนี่ย ก็ไม่ค่อยยุ่งกับใคร ลูกก็ไม่ยุ่งกับใคร เรามาของเราใช่ปะ แต่เวลาเราไปเนี่ยเราจะให้คนอื่นที่อยู่รอบข้างเรารู้จักพระแม่ก่อนรู้จักพระมารดาก่อนรู้จักอาจารย์แม่ก่อนใช่ปะก่อนที่จะมารู้จักคนรอบด้านไม่ใช่หรอจริงไหม
ลูกมาหาแม่ตอนที่โดนเป็นข่าวมากๆเพราะลูกบอกเนี่ยแหละของจริง ลูกเห็นหน้าลูกมาปีนั้นแหละ
เออ
มากับไอ้ตองเพราะไอ้ตองเป็นคนดูคลิป
แล้ว อันนั้นข่าวก่อนชุดชมพู
เออนั่นแหละมา
ก่อนชุดชมพูพอลูกมาก่อนคำชะโนดอีกไม่ใช่หรอ ที่ไปคำไปนะว่าถ้าเรามาเนี่ยเป็นกัลยาณมิตรกันอย่างเงี้ย เหมือนแม่บอกว่าเออเปิ้ล มากับซาลามี่ได้นะใช่ปะ เรามาทางเดียวกันกลับด้วยกันได้ไปด้วยกันได้มันก็เป็นเรียกว่าช่วยเหลือ เกื้อกูลกันใช่ไหมเราต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันในสิ่งที่ดีแต่ไม่ใช่ว่าพอนั่งรถมาด้วยกันแล้วมานินทาครูบาอาจารย์ว่า กูโดนด่าอีกแล้วฉันก็โดนด่าอีกแล้วอันนั้นมันเป็นอคติจิตนะที่มันพากันเรียกว่าจมเหวอะจริงไหม ใช่ไหม ยอมรับนะ
แต่หนูไม่เคยนั่งรถกับเขา
แต่แม่ไม่ใช่ว่านี่นะแม่ขอพูดตรงเนี้ยว่าการที่ของลูกอะแม่เคยเจอเลยตอนนั้นแม่โดนโจมตีตั้งแต่ที่ว่าลูกไปอะ